ครับ ก็เดี๋ยวจะมาต่อกันนะครับ ในส่วนที่ เป็นเรื่องของอะไรล่ะ ผลกระทบของน้ำมันนะครับ ผลกระทบของน้ำมัน ต่อ สิ่งแวดล้อม ในส่วนของตรงนี้นะครับที่ได้พูดเอาไว้ใน คราวที่แล้วในวิดีโอคราวที่แล้วก็บอกว่า เมื่อน้ำมันเนี่ยเข้ามาปนเปื้อนในแหล่งน้ำในที่นี้ก็คือน้ำทะเลนะครับ น้ำทะเล ก็จะมี ผลที่ตามมาค่อนข้างที่จะซับซ้อน เพราะว่าในทะเลเนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดด้วยกัน ซึ่งเป็น ห่วงโซ่อาหารที่มีความซับซ้อน แล้วก็มีทั้งพืชทั้งสัตว์ที่อาศัยอยู่ร่วมกัน ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นก็สามารถแบ่งออกเป็นข้อๆ จำทั้งหมดผมจำไม่ได้ว่ากี่ข้อประมาณ 6 ข้อนะครับ 5-6 ข้อเนี่ยแหละ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีความรุนแรงค่อนข้างมาก แล้วก็ทำให้ถึงแก่ชีวิตนะครับหมายความว่าตาย โอกาสรอดเนี่ยค่อนข้างน้อย ถ้าโดนคราบน้ำมันหรือโดนน้ำมันเข้าไปแล้ว โอเคครับ เราจะมาดูกันในแต่ละข้อ ข้อแรกเลยนะครับ เรื่องของการปิดกั้นหรือการบดบังแสงอาทิตย์ไม่ให้ส่องผ่านเข้าไป ในน้ำ เมื่อคราบน้ำมันเนี่ยเมื่อน้ำมันมันลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยนะครับ มันก็จะรวมตัวกันเป็นฝ้าเป็นคราบ ถ้าเป็นน้ำมันดิบนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับ คราบของมันจะค่อนข้างหนา แสงอาทิตย์เนี่ย ไม่สามารถที่จะส่องผ่านลงไปได้ พืชน้ำที่อยู่ใต้น้ำนะครับ ต้องการแสงอาทิตย์ ก็ไม่สามารถที่จะ ได้รับแสงนะครับ หรือพวกแพลงก์ตอน พวกซูแพลงก์ตอน ซูแพลงก์ตอนนี่ก็ใช่ครับ ซูแพลงก์ตอนนี่ต้องขึ้นมานะครับ บนผิวหน้าเพื่อที่จะหายใจ อันนี้ก็ ลำบากละนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถูก ผิวของน้ำมันขวางเอาไว้อยู่ แสงก็ไม่ได้ ออกซิเจนก็ไม่ได้นะครับ อันนี้คือ2เด้งนะครับ แสงลงไปผ่านไม่ได้ พืชไม่สามารถสังเคราะห์แสง สัตว์ที่จะขึ้นมาหายใจซูแพลงก์ตอนเอ่ยหรือสัตว์ขนาดใหญ่เอ่ยจะขึ้นมาหายใจ ก็ขึ้นมาไม่ได้ นะครับ ขึ้นมาไม่ได้ เพราะว่าขึ้นมาก็เจอคราบน้ำมัน พอเจอคราบน้ำมัน ถ้าสัตว์ตัวเล็กหน่อยก็ไม่รอด สัตว์ตัวใหญ่หน่อยอาจจะโผล่พ้นขึ้นมาได้ ก็อาจจะโดนคราบน้ำมันหรือน้ำมันเนี่ยติดไปตามเนื้อตามตัวนะครับ ดีไม่ดีก็เข้าไปในเหงือกของปลานึกออกไหมครับ ที่มีปลาแล้วก็จะมีเหงือกอยู่ เหงือกของปลาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า ต้องการให้น้ำผ่านเข้าไปแล้วก็ สามารถกรองออกซิเจนนะครับตอนนี้สิ่งที่ผ่านเข้าไปมันไม่ใช่น้ำไงมันเป็นน้ำมันตัวนี้มันก็จะไปเกาะอยู่ตามเนื้อเยื่อที่แลกเปลี่ยนก๊าซก็เหมือนกับเวลาเราหายใจเอาฝุ่นละอองเข้าไปในจมูกแล้วก็ไปบล็อกปอดอย่างเงี้ยทำให้เราแลกเปลี่ยนไม่ได้ก็ตายนะครับตายแน่นอนอันนี้ก็สิ่งแรกก็คือ กันออกซิเจนไม่ให้ละลายลงน้ำ 2ไปเกาะอยู่ตามเหงือกหรืออวัยวะที่แลกเปลี่ยนก๊าซของสัตว์ ก็ไม่รอดแล้วนะครับพืชก็ไม่รอดเพราะว่าขาดแสงอาทิตย์สัตว์ก็ไม่รอดขาดออกซิเจน พืชก็ไม่รอดด้วยนะครับถ้าขาดออกซิเจนเป็นพืชน้ำตัวเล็กๆที่ไม่มีออกซิเจนก็ไม่รอดอีกเหมือนกันตายนะครับทั้งแสงทั้งออกซิเจนขาด ถัดมานะครับตัวน้ำมันเองมันก็เป็นพิษนะไม่ใช่อยู่ดีๆว่ามันไม่เป็นพิษตัวของน้ำมันเองมันก็มีความเป็นพิษด้วยตัวมันเอง ในสารประกอบไฮโดรคาร์บอนไนโตรเจนนะครับหรือซัลเฟอร์พวกนี้ มันก็มีความเป็นพิษต่อพืชต่อสัตว์ ดังนั้นได้รับเข้าไป ก็จะเป็นอันตรายต่อพืชต่อสัตว์นะครับโดยเฉพาะพืชสัตว์เนี่ยมันไม่มีอะไรป้องกันเหมือนกับคน ตัวที่สัมผัสก็คือเนื้อหนังผิวหนังของมันเองแล้วก็อวัยวะต่างๆโดนตาก็แสบตาหายใจเข้าไปในเหงือกก็แสบเหงือก กลืนลงไปในท้องก็ทำลายตับไตไส้พุงต่างๆนะครับถ้าอยู่บนใบของพืชน้ำก็ไปฉาบบนผิวของใบถ้าเป็นสัตว์น้ำตัวเล็กๆผสมกับพวก คราบน้ำมันก็ไม่รอดนะครับเพราะว่ามีความเป็นพิษ นอกจากนั้นแล้วตัวที่อีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวคือความเหนียวความหนืดการเกาะติดอย่างที่เห็นนะครับมันเกาะติดถ้าเป็นสัตว์น้ำก็ว่ายน้ำไม่ได้หายใจไม่ได้เข้าตาก็มองไม่เห็นนะครับการเคลื่อนที่การว่ายน้ำการบินการดำน้ำของสัตว์น้ำถูกเขาเรียกว่าอะไรถูกขัดขวางทำให้เกิดความลำบากไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติไม่สามารถที่จะจับหรือหนี จากคราบน้ำมันนั้นได้นะครับบางทีโดนไปแล้วอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับปู นกเนี่ยนะครับโดนเข้าไปแล้วไปไม่ได้ไปไม่รอดนะครับ ตาย จมน้ำตายนะครับจมน้ำตายบินขึ้นมาไม่ได้นะครับไม่สามารถบินได้อันนี้แมวน้ำนะครับจมน้ำตายไม่สามารถว่ายน้ำได้จมูกโดนบล็อกหายใจเข้าไป มีคราบน้ำมันอยู่ในปอดนกอย่างเงี้ยเห็นไหมครับบินไม่ขึ้นเจอคราบน้ำมันเข้าไป นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนื่องจากความเหนียวความหนืดการเกาะติดถามว่าทำยังไงต้องล้าง นะครับล้างด้วย solvent solvent คือตัวทำละลายซึ่งตัวทำละลายนี่ก็บางทีก็หลายตัวด้วยกันที่มันมีพิษนะครับไม่เหมาะกับ ผิวของสัตว์ของคนของพืชก็ลำบากแล้วล่ะครับถ้ามันโดนเกาะติดขนาดนั้นเอามาล้างด้วยน้ำก็ปกติก็ล้างไม่ออกอยู่แล้วหรือบางครั้งก็ต้องใช้สบู่นะครับที่จะไปทำในการล้างทำให้พวกนี้หลุดออกจากผิว พื้นผิวหรือบริเวณที่ ติดนะครับหรือเกาะสัตว์โดนพวกนี้แล้วเกาะติดอย่างเงี้ยก็ต้องหากระบวนการที่จัดการกับมันแต่ถ้าเข้าไปในปอดแล้วอย่างเงี้ยเข้าไปในร่างกายแล้วอย่างเงี้ยโอกาสที่จะล้างออกยากมากนะครับเข้าตาตาบอดเข้าปอดหายใจไม่ได้เข้าเหงือกหายใจไม่ได้ อีกตัวหนึ่งคือไอระเหยอย่างที่บอกนะครับเวลาโดนแดดหรือว่าอยู่บน ชายฝั่งมันก็จะมีไอระเหยขึ้นมาไอระเหยนี่แสบตาแสบจมูกนะครับสามารถทำลายปอดได้และไอระเหยของมันเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ อยู่ในที่โล่งแล้วปลอดภัยนะครับมันก็ไม่เชิงถ้ามีปริมาณมากๆเนี่ยมันก็จะ ลอยอยู่เหนือผิวน้ำนะตัวอะไรบินไปก็ร่วงลงมาเพราะว่ามัน เรียกว่ายังไงล่ะครับมันระเหยขึ้นมาแล้วก็อยู่ตรงผิวน้ำนกเนื้ออะไรก็ได้กลิ่นก็เมาก็ตกลงมาได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายอยู่ความจริงในทะเลมันมีลมอยู่นะครับมันก็มีลมอยู่แต่ตัวนี้ก็ยัง มีความเป็นอันตรายหลายอย่างอยู่เหมือนกัน โอเคครับนี่คือรูปของ oil spill ก็คือน้ำมันที่รั่วออกมาเห็นไหมครับลอยอยู่บนผิวน้ำเป็นคราบน้ำมัน แล้วก็โดนปูอย่างเงี้ยไม่รอดหรอกครับคุณจะล้างยังไงให้มันออก นะครับเอาแฟบไปล้างก็แสบหูแสบตาไอ้ตัวแลกเปลี่ยนอากาศมันก็แย่แล้วครับไอ้ เหงือกมันนะครับปูจะมีเหงือกอยู่นะครับใต้กระดองจะมีเหงือกอยู่ เวลาเราปูมาหงายมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีตะปิ้งอยู่แล้วก็จะมีเหงือกอยู่นะครับแลกเปลี่ยนอากาศอยู่ตรงเนี้ยนะครับเปิดขึ้นมาได้ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะไม่รอดหรอกครับถ้าเจอเข้าไปนะครับ เจอน้ำมันเกาะเข้าไปก็โอกาสรอดนะยากนะครับตาเนี่ยก็คงบอดไปแล้วล่ะนะครับเพราะมันคงจะแสบ จากของน้ำมัน นกนี่ก็เหมือนกันนะครับ แล้วเข้าไปในปากในอะไรอย่างนี้ไม่รู้จะทำยังไงกับเขานะครับความเป็นพิษของน้ำมันมันก็มีสูงส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดขนาดปลาวาฬยังตายอ่ะคิดดูแล้วกันนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยโอกาสรอดก็อาจจะมีถ้าไม่เข้าไปในร่างกายมากจนเกินไปถ้าเป็นขนอย่างนี้ก็พอจะโกนได้นะครับหรือใช้พวก disinfectants นะครับพวกที่เป็น ไม่ใช่ disinfectant ครับเขาเรียก detergent พวกผงซักฟอกนะครับพวกที่มีสารลดแรงตึงผิวเนี่ยล้างออกได้นะครับล้างออกได้อันนี้ยังโชคดีนะครับมันมีขนที่ดูดซับก่อนที่มันจะเข้าสู่ผิวหนังอย่างเงี้ยผิวหนังล้วนๆนะครับผิวหนังล้วนๆไม่มีเครื่องป้องกันอะไรเลยสัมผัสกับน้ำมันได้รับความเป็นพิษการแทรกซึมการเข้าไปสู่ปอดการเข้าร่างกายเข้าปาก เต็มๆนะครับรับเข้าไปฉะนั้นโอกาสรอดน้อยมาก เรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นบทความที่ลงในหนังสือพิมพ์บทเรียนเรื่องน้ำมันรั่วในทะเล อันนี้รั่วเมื่อวันที่ 14 สิงหา 2556 นะครับ ตอนตี 4 อันนี้เผยแพร่ไม่ใช่รั่วนะครับ เผยแพร่รั่ววันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ หลังจากที่เขาสรุปมาเผยแพร่คือ 14 สิงหา เขาบอกว่าเรือขนน้ำมัน อันนี้ชื่ออย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ สัญชาติกรีซ มาถ่ายน้ำมันนะครับ เอาน้ำมันเนี่ยนะครับ ขนไปยังโรงกลั่น เพราะฉะนั้นไปยังโรงกลั่นน้ำมันดิบ น้ำมันที่รั่วคือน้ำมันดิบนะครับ เอาเรือเล็กลากปลายท่อมาต่อ ปกติเนี่ยเรือบรรทุกน้ำมันก็จะเป็นเรือขนาดใหญ่นะครับ แล้วเขาก็จะมีท่อส่งน้ำมัน ที่ส่งมานะครับ ท่อส่งน้ำมันก็จะมีหัว ซึ่งจะมีเรือลำเล็กๆเนี่ยนะครับ เอาท่อส่งน้ำมันตัวเนี้ย ไปนะครับ ไปเชื่อมกับเรือที่จะขนถ่ายเข้าไปปั๊มน้ำมันหรืออะไรก็ตามนี่ก็ว่าไปนะครับ หรือจะเชื่อมกับ ท่อที่ต่อไปยังโรงกลั่นเลยก็ได้นะครับ บางทีเขาก็ต่อท่อเข้าไปยังโรงกลั่นเลย อันนี้นะครับเขาก็บอกว่าน่าจะต่อท่อเข้าไปที่โรงกลั่นเลยนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับว่าบอกว่าได้รับน้ำมันแล้ว ได้รับการยืนยันจากฝั่งว่าต่อท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดปั๊ม ก็น้ำมันจากเรือเนี่ยก็ผ่านท่อเข้าผ่านจาก ปั๊มเข้าสู่ท่อนะครับ และผ่านจากท่อเข้าสู่โรงกลั่นนะครับโรงกลั่น ตรงนี้นะครับ อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราจะปิดเปิดวาล์ว ที่ปล่อยน้ำมันเนี่ยใช้เวลา 20 วินะครับ แป๊บเดียว 20 วิ แต่มีคนเห็นว่าน้ำมันมันรั่วตอนที่เปิดปั๊มแล้วก็ ปล่อยน้ำมันออกมา เมื่อเราปิดวาล์วก็คือต้องใช้เวลา 20 วินาที ก็พบว่ามีน้ำมันรั่ว น้ำมัน รั่วมาจากไหน 1 ก็รั่วตอนเปิดปั๊มท่อมันแตกออกมาได้นะครับ แล้วก็เมื่อปิดปั๊มแล้วท่อ ที่แตกนั้นยังมีน้ำมันที่ค้างอยู่ ก็ไหลออกมานะครับ นั่นก็คือน้ำมันไหลออกมาประมาณ 20 วินาที จนกระทั่งหยุด ในอัตราการส่งของมัน ส่งถ่ายก็คือประมาณ 8.5 กิโลกรัมต่อตารางเซนทำให้น้ำมันออกมา 4,000 ลิตรต่อชั่วโมง หรือ ประมาณไม่ใช่ 4,000 4,000 หมื่นแสนล้าน 4 ล้านลิตรต่อชั่วโมง หรือประมาณ 1,000 ลิตรต่อวินาที เอาตัวนี้คูณ 20 จะได้เป็นปริมาณน้ำมัน ที่รั่วนะครับ ปริมาณน้ำมันที่รั่ว สู่ทะเล เขาก็คำนวณออกมานะครับ ประมาณ 50,000 ลิตร ตอนแรกเขาคิดออกมาว่าน้ำมันที่ส่งผ่านประมาณ 77,000 ลิตรนะครับ 7,000 ลิตร ปริมาณที่ไหลออกมาจากวาล์วแล้วก็ปริมาณที่ไหลออกมาตอนที่เราเปิดปั๊มรวมแล้วเนี่ยได้ออกมาคือ 50,000 ลิตรนะครับ 54,341 ลิตรที่ออกมาสู่ทะเลภายใน 20 วินาที แล้วก็ส่งผลต่างๆเยอะมากซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูทีหลังนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีคนลงไปเคลียร์พื้นที่พนักงานนี่แหละครับ PTTGC เป็นหน่วยเฉพาะกิจที่ไม่เฉพาะกิจหน่วยเฉพาะการนะครับที่ลงไปจัดการน้ำมันก็เริ่มต้นตั้งแต่การฉีดสารละลายที่อยู่บริเวณนั้นกรมเจ้าท่าท่าเรือเนี่ยกองทัพเรือเนี่ยก็ต้องมาช่วย โดยที่ว่าเขาจะต้องหาวิธีจัดการกับมัน ที่ปนลงไปสู่ในทะเลสิ่งแรกก็คือ จำกัดวงนะครับจำกัดวงเมื่อมันลงสู่ทะเลสิ่งแรกก็คือพยายามจำกัดให้มันอยู่ในวงที่แคบที่สุดแล้วก็ ดูดมันนะครับดูดมันออกมาเขาก็จะใช้ทุ่นนะครับทุ่นเนี่ยไปล้อมของน้ำมันเอาไว้นะครับก็จะมีเรือที่จะปล่อยทุ่นอันนี้นะครับเรือ ที่จะปล่อยทุ่นอันนี้นะครับก็จะเป็นข้อๆต่อกันนะครับล้อมน้ำมันไม่ให้มันกระจายออกนะครับแล้วก็ดูดน้ำมันเก็บขึ้นเอาไปทำลาย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คลื่นมันแรง นะครับคลื่นมันแรงใช้ทุ่นล้อมไม่ได้เพราะว่าล้อมไปยังไงมันก็ซัดออกหรือว่าคลื่นมันก็จะพัดน้ำมันออกมาข้างนอกอยู่ดีอาจจะไม่ได้ผลเขาก็เลยใช้สารเคมีสารเคมี มีหลายตัวนะครับที่จะใช้ได้บางตัวก็จะทำให้น้ำมันจมลงไปสู่พื้นข้างล่างบางตัวก็ให้น้ำมันเนี่ยลดแรงตึงผิวลงนะครับแล้วก็เก็บกวาดได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเขาก็เลยเรียกเรือมาทั้งหมด ช่วยกัน7ลำนะครับ7ลำรวมไปทั้งหมด10ลำ แล้วก็ให้บริษัทจากสิงคโปร์ซึ่งเป็นบริษัทที่มีความสามารถมี เขาเรียกว่าอะไรความรู้ความสามารถทางด้านนี้มาจัดการซึ่งเขาก็ส่งภาพถ่ายไป ตอนนี้สิ่งที่เขาจะต้องคิดคือทิศทางกับความเร็ว ของการเคลื่อนที่นะครับของการเคลื่อนที่ จะเข้าสู่ฝั่ง เมื่อไหร่หรือจะออกทะเล ออกไปนะครับมันจะเคลื่อนเข้าฝั่งหรือเคลื่อนออกทะเลปรากฏว่าคราวนี้นะครับมันเคลื่อนไปที่เกาะเสม็ดอันนี้สวยแล้วนะครับเกาะเสม็ดนี้ เป็นที่ท่องเที่ยวและจะไปอ่าวคุ้งกระเบนซึ่งเป็นที่ท่องเที่ยวต้องพยายามป้องกันไม่ให้เข้าหาด ต้องหาวิธียังไงก็ได้นะครับใช้สารเคมีหรืออะไรก็ตาม เพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยจะลำบากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อขึ้นฝั่งแล้วอย่างที่บอกอย่างที่ดูเราเมื่อกี้เนี่ยที่เราดูกัน ก็ยากอยู่นะครับที่จะไปเก็บกวาดหรือกำจัดพวกที่มันตกค้าง ซึ่งตรงนี้นะครับทางสิงคโปร์เขาก็บินมาเลยนะครับก็เข้ามาสู่เมืองไทยแล้วก็จัดการเรื่องพวกนี้ ซึ่งใน part หลังๆก็จะมีเรื่องนี้เล่าต่อนะครับว่าเขาจัดการทำยังไงมีการคำนวณยังไงเพื่อที่จะควบคุมและป้องกันและกำจัดนะครับควบคุมและกำจัดไม่ใช่ป้องกันควบคุมและกำจัดน้ำมันที่ปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม วิธีการที่เขาใช้ก็จะมีกายภาพเคมีและชีวภาพชีวภาพนี่หลังสุดนะครับกายภาพที่ตัวแรกกับเคมีเนี่ยตัวแรกๆที่เขาเลือกใช้เพราะว่ามันได้ผลเร็ว และก็สามารถที่จะ กำจัดได้ผลมากๆลดการปนเปื้อนนะครับหรือชะล้างออกจากสิ่ง ชะล้างพวกนี้ออกจากสิ่งแวดล้อมได้ดีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างโอเคครับตรงนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ